สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันประมลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ทาง Facebook BOON News YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า หลักของชีวิต การฝึกสมาธิทำใจให้หยุดให้นิ่ง จะทำให้ใจของเรามีหลักของชีวิต มีหลักของจิตใจ ถ้าเราจับหลักได้วางใจเป็นที่มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็จะหายไปเลย ความทุกข์มันมีอยู่ทุกขั้นตอนของชีวิต มีอยู่ทุกวัน การฝึกสมาธิฝึกใจให้หยุดนิ่ง จะทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้มาก เครือข่ายโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทั่วประเทศ ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ อาคารปฏิบัติธรรม พระธรรมรัตนาภรณ์ วัดสายสุวพันธ์ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ฝ่ายสาธารณูปการของพระมหาเถระสมาคม ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พร้อมเพรียงกับเครือข่ายองค์กรภาคีความร่วมมือดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขทั่วประเทศที่เข้าร่วมพิธีผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในส่วนศูนย์กลางการถ่ายทอดสดพิธีณวัดสายสุวพันธ์ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงประธานดำเนินงานก่อสร้างวัดสายสุวพันธ์ประธานกรรมการบริหารกลางขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมเป็นประธานสงฆ์ และมีนายราชันซุ่นหัวรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อด้วยพิธีอาราธนาศีลห้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนในช่วงท้ายยังได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยค่ะ ทั้งนี้คณะกรรมการบริหารกลางขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขได้กำหนดแผนการดำเนินงานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 4 ครั้งโดยเริ่มต้นจัดกิจกรรมครั้งแรกเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมกว่า 100,000 คนทั่วประเทศ สำหรับการจัดพิธีกรรมในวาระนี้เป็นครั้งที่ 2 โดยมีกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 3 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 และครั้งที่ 4 เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ
ในวันนี้เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งเป็นกิจกรรมของคณะสงฆ์ที่ดำเนินการร่วมกับองค์กรภาคีความร่วมมือดำเนินงานทางภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาสังคมมาตลอดต่อเนื่อง ได้กำหนดให้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยได้มีการเชิญชวนองค์กรภาคีความร่วมมือในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ โดยการจับคู่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับวัดในพื้นที่ต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ยังได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดอำเภอตำบล จนกระทั่งถึงระดับชุมชนหรือหมู่บ้าน ได้ร่วมกิจกรรมในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยใช้ช่องทางผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์นะครับ แล้วก็ได้จัดพิธีคู่ขนานบ้าง ได้เข้าร่วมการประกอบพิธีผ่านระบบออนไลน์บ้าง เรียกว่าได้ดำเนินพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศนับแสนคนครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็มีการส่งภาพบรรยากาศผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์จากพื้นที่มาที่ส่วนกลางทำให้เกิดเป็นสื่อสร้างสรรค์ที่รวมพลังความจงรักภักดี สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความปลื้มใจ ความสุขใจ และที่สำคัญคือความภาคภูมิใจนะครับ ที่เราได้ทำความดีร่วมกัน ก็ขอโอกาสเรียนเชิญนะครับสำหรับแผนดำเนินงานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้นดำเนินการมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ มาครั้งที่ 2 คือครั้งนี้ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในครั้งหน้านะครับก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ แล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ 4 นั่นก็คือกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ก็โอกาสเรียนเชิญล่วงหน้านะครับ ช่วงเช้าเรามาร่วมกันทำกิจกรรม Big Cleaning Day รวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส ณ วัดต่างๆ ใกล้บ้านในชุมชน แล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับ 14 นาฬิกาเราก็มาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญจิตภาวนาเช่นนี้ ในครั้งต่อไปนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกท่าน และขอบพระคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
วัดพระธรรมกายได้จัดงานวันมหาลำลึกเพื่อรำลึกถึงนักสร้างบารมีที่ล่วงลับไปแล้วครั้งที่ 34 ค่ะ
สวากขา
เมื่อวันที่
โต
27 กรกฎาคมที่ผ่านมาพระภาวนาธรรมวิเทศ
ภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโม
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานสงฆ์
ธัมมังควโตสาวกสังโฆ
ในงานวันมหาลำลึกครั้งที่ 34 ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง
สุปฏิปันโน
สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย
ภควโตสาวโต
โดยภายในงานมีสมาชิกภายในองค์กรวัดพระธรรมกาย
ปุปภาคนมการังกโรมาเสยันโต
ประกอบด้วยพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา สัทธาวาส สมาชิกศาสนูปถัมภ์ 1 และ 2 พร้อมทั้งสาธุชนผู้ใจบุญเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยทุกท่านที่ได้รับฟังรายงานความเป็นมาของการจัดงานวันมหาลำลึก ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณ มหาลำลึกแด่สมาชิกศาสนูปถัมภ์ที่มีอายุงาน 40 35 30 25 20 15 และ 10 ปี รวม 84 ท่าน และมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานของสมาชิกศาสนูปถัมภ์จำนวน 72 ทุน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ เพราะทุกท่านที่มารับบุญทำงานที่นี้เสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน คือครอบครัวธรรมกาย พระอาจารย์ในนามตัวแทนหลวงพ่อจะดูแลถึงลูกถึงหลาน ถึงพ่อแม่พี่น้องของทุกคน จากนั้นทุกท่านก็ได้รับชมสื่อวันมหาลำลึก
อายุ
และรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ในเรื่องการเริ่มสร้างศูนย์พุทธจัก
อาการ เพื่อน ในธรรม
ร ปฏิบัติธรรม และพัฒนาเป็นวัดพระธรรมกาย
ในเส้นทางสีขาวชาตินี้
ใช้เป็นแหล่งรวมนักสร้างบารมีของโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้
และได้จากพวก
จากนั้นเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์เพื่อทำบุญทักษิณานุปทาน
วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
อุทิศส่วนกุศลแด่สมาชิกองค์กรผู้ล่วงลับไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
148 รูปท่าน โดยได้รับความเมตตาจากพระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม เป็นประธานสงฆ์ โดยมีพระมหาเถระร่วมสวด อาทิ พระราชปัญญาสุธี รองเจ้าคณะภาคหนึ่งวัดสร้อยทอง พระเมธีธรรมพร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ เทวราราม ราชวรมหาวิหาร พระสุธีรัตนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเสวตฉัตร พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ พร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการจังหวัดปทุมธานี และพระอาจารย์สอนบาลีจำนวน 30 รูป เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้ในครั้งนี้
ขอกราบอาราธนาครับ
สำหรับงานมหารำลึกจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2523 เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของสมาชิกในองค์กรของวัดพระธรรมกาย ผู้มีคุณานุปการต่อวัดเป็นอย่างมาก ได้ช่วยขับเคลื่อนงานพระศาสนาให้กว้างไกลไปทั่วโลก จนมีสาขาของวัดพระธรรมกายทั้งในและต่างประเทศหลายร้อยวัด หลายร้อยศูนย์ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากการทุ่มเท เสียสละของทุกท่าน เมื่อเวลาของท่านหมดลง ก็ถึงเวลาที่เราทุกคนควรยกย่องเชิดชู จัดงานมหารำลึกขึ้นมาเพื่อคารวะในคุณงามความดีของทุกรูปทุกท่าน ที่มีต่อองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะ กองกิจการนิสิตร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาในพระสังฆราชุปถัมภ์พุทธบูรพาจัดพิธีตักบาตรและสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กองกิจการนิสิตร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ในพระสังฆราชูปถัมภ์พุทธบูรพา จัดพิธีตักบาตรและสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณลานกิจกรรมนิสิต โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปริญญานาคประถม ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต เป็นประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ท่านประธานในพิธี และคณะผู้บริหารกองกิจการนิสิตก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่จากกองกิจการนิสิต พร้อมทั้งนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ในภาคเย็นคณะอาจารย์และนิสิตได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น ณ อาคารปฏิบัติธรรมชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งกิจกรรมสวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็น รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆ ในเครือข่ายชมรมพุทธทั่วประเทศ ยังคงดำเนินต่อไป เพื่อให้นิสิตนักศึกษาได้สั่งสมบุญร่วมกันตั้งแต่เยาว์วัย และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมต่อไปค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากล จัดกิจกรรมปฐมนิเทศ และมอบสื่อโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ให้กับโรงเรียนในจังหวัดนราธิวาส ที่เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปี 2567 ค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส ซึ่งได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อบูรณาการงานด้านคุณธรรม โดยมีการแนะนำโครงการและการใช้สื่อ เพื่อเสริมสร้างวินัยนักเรียนสู่ห้องเรียนคุณธรรม ด้วย 7 บทฝึกพัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์ หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบจากโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระปลัดสุชยา มุนิเศรษโถ ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานสงฆ์ โดยพระอาจารย์ได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิ พร้อมทั้งให้โอวาท และกล่าวเสริมสร้างกำลังใจแก่คณะครู และผู้บริหารสถานศึกษา โดยพระอาจารย์ได้กล่าวว่า ขอชื่นชมผู้บริหารการศึกษา และคณะครูทุกคน ที่สละเวลาอันมีค่า มาอบรมเข้าร่วมโครงการดีๆ ขอให้นำศีลธรรมไปสู่ใจเยาวชนได้กว้างไกล เพื่อที่เยาวชนเหล่านี้เมื่อเติบโตขึ้นจะได้เป็นทั้งคนเก่งและดีมีศีลธรรม จากนั้นผู้ประสานงานโครงการได้มอบสื่อโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกแก่ผู้บริหารการศึกษาและคณะครูผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งทุกท่านต่างมีกำลังใจ ทั้งยังมีความตั้งใจที่จะนำสื่อที่ได้รับในครั้งนี้ไปฝึกฝนพัฒนาผู้เรียน เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนในจังหวัดนราธิวาสเป็นเด็กเก่งและดีและมีความสุข พร้อมที่จะฝึกฝนตนเอง เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ ช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเวสเทิร์นประเทศออสเตรเลียได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นในคลาส Saturday Afternoon Meditation ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นประเทศออสเตรเลียได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นในคลาส Saturday Afternoon Meditation ซึ่งจัดเป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์ โดยในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 12 ท่าน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูวิสุทธิกิตติวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเวสเทิร์น นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้เทศสอนธรรมะในหัวข้อ การทำสมาธิคือการไม่ต้องทำอะไรเลย ตลอดชีวิตเราทำอะไรมามากมายแล้ว แต่ก็ยังไม่พบกับความสุข วันนี้เราลองมาไม่ต้องทำอะไรเลยดูบ้าง แค่ทำใจสบายๆ มีสติรู้ตัว ควบคู่กันไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ปล่อยใจตามเสียงของพระอาจารย์ ทำให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี พบกับความสงบและผ่อนคลายกันทุกคน ภายหลังจบโครงการทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ ซึ่งถือเป็นข้อแนะนำที่ดีสำหรับการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งตั้งใจจะนำเอาคำแนะนำดีๆ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับการนั่งสมาธิอีกด้วยค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายเดนมาร์กประเทศเดนมาร์กได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในวันเข้าพรรษาค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศจินดาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเดนมาร์กเป็นประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจ ให้สะอาดผ่องใส รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาสว่าง สาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้รวมใจกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญเทียนพรรษามหามงคล และผ้าอาบน้ำฝน เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน โดยมีกัลยาณมิตรวรรณิสาจีนกสิกิจ และกัลยาณมิตรมะลิเลืองฤทธิ์สุริเดช เป็นประธานกล่าวคำถวายเทียนพรรษา ส่วนกัลยาณมิตรเตือนจิต แช่มสายทอง และกัลยาณมิตรอัมคาสะทองเทียน เป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตรประยงนามโสม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในส่วนของพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรมาลีหันษาจารุพันธ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน กล่าวคำอธิษฐานจิตถวายเทียนพรรษา ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้ชักชวนกันมาสั่งสมบุญ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ รวมทั้งสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งมูลเหตุที่ต้องมีการถวายเทียนพรรษานั้น เนื่องมาจากในฤดูฝน หรือจะเรียกว่าฤดูการเข้าพรรษา พระสงฆ์ต้องจำพรรษาสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าค่ำซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องใช้เทียนไว้สำหรับจุดบูชาให้ได้ตลอดพรรษา พุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนพรรษา เพื่อนำไปถวายแด่พระสงฆ์ให้ไว้จุดบูชา และทำกิจของสงฆ์ตลอด 3 เดือน จึงเรียกเทียนที่หล่อขึ้นมานี้ว่าเทียนพรรษา หรือเทียนจำนำพรรษา ซึ่งการให้ทานด้วยแสงสว่างจะมีอานิสงส์เพิ่มพูนปัญญา มีความเฉลียวฉลาด หูตาสว่างไสว ประดุจแสงสว่างของดวงเทียนค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างธรรมจักรฮอลล์ในวาระครบรอบ 10 ปีวัดพระธรรมกายแคนซัสค่ะ โดยพิธีภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้พร้อมใจกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาพิเทศนำปฏิบัติธรรมภาคภาษาอังกฤษ เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัจจัยสี่พิธีกล่าวคำถวายกองบุญแสงสว่าง พิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตานำคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มีบุญทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามารับบิณฑบาตในครั้งนี้ณธรรมจักรฮอลล์ สำหรับภาคบ่ายคณะสาธุชนได้ตั้งขบวนอัญเชิญผ้าป่าณธรรมจักรฮอลล์โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติอินทปัญโยได้นำอธิษฐานจิตผ้าไตรก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจกันเดินนำขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ต่อมาพระวิเทศภาวนาธรรมท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมเพื่อเตรียมความพร้อมของกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รองรับงานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาสว่างก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าภาคพื้นวัดพระธรรมกายแคนซัส และพิธีกล่าวคำถวายสร้างธรรมจักรฮอลล์โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุริสากัลยาณมิตรพัฒนพงษ์พุ่มทิม และกัลยาณมิตรลักษณาช่วงเปีย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรแพงตาศรีหราชและกัลยาณมิตรทีน่าบะทุมมีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะประธานทุกคณะก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ทุกท่านก็ได้น้อมรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากหลวงพ่อทัตตชีโวที่ได้เมตตาชี้นำเส้นทางแห่งความดีและสอนบทฝึกอันทรงคุณค่าแก่ทุกท่านซึ่งสร้างความปิติยินดีแก่คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาเป็นพิธีวางดวงแก้วรัตนมงคลณห้องธรรมจักรฮอลล์โดยท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้แปรแถวอัญเชิญดวงแก้วและวางดวงแก้วณแท่นพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่วัดพระธรรมกายแคนซัส ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้อัญเชิญดวงแก้วและวางดวงแก้วณแท่นพิธีเป็นลำดับต่อมา ซึ่งงานบุญตลอดทั้งวันนี้สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่สาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงานนับเป็นภาพบรรยากาศที่เต็มไปด้วยบุญกุศลอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน และรับของที่ระลึกจากคณะสงฆ์เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้บุญ News มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป 10 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 14 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 6 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 นครหลวง 17 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 อันดับที่ 10 แก้วภูธร 1 ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 2 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 3 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 4 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 5 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 6 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 7 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 8 จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่ 9 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 10 จังหวัดมหาสารคาม และในช่วงนี้ BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด 6,668,272,727 จบ ในวันอังคารที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เนื่องในวันธรรมชัย สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbittenworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุ ผู้สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคระดับโลก ปีที่ 36 พิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษา สำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายมหาสังฆทานคณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ 24 และพิธีถวายไทยธรรมคณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 20 ครั้งที่ 172 ในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายคีลานาเภสัชและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เนื่องในวันธรรมชัย วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 2 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 064 494 4596 และ 064 469 6951 ค่ะ ขอเชิญร่วมมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ ตักบาตรพระ 10,000 รูปนานาชาติ โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ 4 ประเทศ และ 14 จังหวัดภาคใต้ มาเป็นเนื้อนาบุญ พิธีกรรมตักบาตรจะจัดในวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 064-991-6242 และ 081-651-9380 หรือสอบถามได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้กับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า กาลันเจยตะวานะตถาวิทัสสะ ผู้ฉลาดควรรู้จักการที่ควรไม่ควรค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ